ได้แล้วนะคะ นี่สีเขียวๆลายๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หอเอ็นทิน ข้างหน้านะพี่น้อง นี่ค่ะทุกคนมะม่วงนะคะร้าน ของคุณพี่เขาก็นี่ค่ะฮัลโหลเอเชียมาร์เก็ตนะคะทุกคนอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะลังหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขนมปังนะคะทุกคน แกะอย่างนี้แล้วก็จิ้มนะคะ
Hon har ju, har ju ett behov av att fylla i ett
พี่เปิ้ลฝากมาบอกนะคะว่าถ้าใคร ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็บอกว่ามาจากช่องชีวิตสาวไทยในสวีเดนนะคะ
ล่องเรือมองน้ำใส
พี่เปิ้ลจะตรวจสุขภาพฟันให้ฟรีนะคะ
แดดส่อง
ทุกคนอย่าลืมนะคะ
ลงไปในพื้นนา
เดี๋ยวพิมจะเอาเบอร์โทรศัพท์วางไว้ให้นะคะเพื่อนๆกลับบ้านกันแล้วค่ะ
มองฟ้าฟ้าก็เป็นสีคราม สาวชลบุรีคนงาม มาเป็นมาดาม ในดินแดนสวีเดน
คุณคะ
สายลมแดดอ่อนฟ้าใส
ทุกคนน่ากินมาก
จับปลาชมทิวทัศน์ไกล เก็บเห็ดในพื้นป่ามากมาย คิดไปทำไป
ที่กินขนมปังทอง
โอ้ยหลายเมนู
ได้ไหม
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เล่าสู่กันฟัง
อุ้ยน่ากินมากเลย ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ นี่เป็นซุปนะคะ เข้ามาตักซุป เที่ยงกำลังจะเปิดนะคะนี่ เป็นซุปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ
พักผ่อน ในวันสบาย
นี่แล้วก็มีกาแฟนะคะ ชุดหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ
พบสาวหน้าริมบึงน้ำใส
โอเคซุป
Chorizo.
หันไปมองชมวิวในบึงใหญ่
ชูริโซ อันนี้ผู้ใหญ่นะคะ
ทิวทัศน์ใกล้ไกล
โอ้
ไปกับสาวไทย
ย โอ้ชอบผู้ใหญ่พอดีเลยทุกคนเขาให้ตักเองนะคะ
ในสวีเดน
ตักเท่าไหร่ก็ได้
จัดชัดเจน พิมพ์ชนกรอ
Vill du ha samma?
อยู่
Men det är sparris.
ท่องเที่ยวเรียนรู
Spanish
้
No ยังไม่พอเด้
Ja, det vi har jag.
เรียบง่ายสไตล์พิมพ์
ตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังตักให้พิมพ์ชนกนะคะ
เห็ดก็มี มากมาย
ทุกคน
เรียบง่ายสไตล์พิมพ์
แล้วก็จะมีขนมปังให้เรานะคะ ให้เลือกกินเลยตรงนี้ นะคะเช้าวันเสาร์ของเรา
สาวไทย ในสวีเดน
เรากำลังซุยเลยนะคะทุกคน
สุดจัดชัดเจน
นี่ค่ะเรามาดูซุปนะคะ
พิมพ์ชนกรออยู่
ซุปนี้ผู้ใหญ่ชอบมากดีนะฟาวรี่
แวะมาชมคอมเมนต์ติดตามดู
นี่นะคะทุกคน จะให้ดูนะคะ
รับรู้ความเรียบง่ายสไตล์พิมพ์
นี่ใส่เป็นไส้กรอกนะคะ แล้วก็แครอท
สาวไทย
แล้วก็มันฝรั่งนะคะ อันนี้พิมพ์ทำเป็นนะคะทุกคน
ชีวิตใน
เดี๋ยวพิมพ์จะมาทุกพาทุกคนสอนทำนะคะ
สวีเดน
เร็วๆนี้นะคะทุกคน
ข้ามโลกมาไกล
คนพิมพ์พาทุกคนมาทานซุปนะคะอร่อยมาก
มาเป็นสาวไทยใน สวีเดน
อร่อยค่ะ
มาเป็นสาวไทย
สวัสดีค่ะทุกคน มากินซุปกันนะคะตอนเช้า
Och då kan ibland avsnöra sig.
ซุปไส้กรอกนะคะ ซุปตัวนี้ทำเป็นนะคะ เดี๋ยววันหลังพิมจะมาสอนทุกคนนะคะ ซุปนี้ไว้กินกับขนมปังนะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก
Jag tror du säger mer ord än du gör.
นี่ค่ะ
สายลม
ขนมปังนะคะทุกคน
ฟ้า
Jag menar, som
จิ้มนะคะ
hon har ju, har ju ett behov av att fylla i
ชมทิวทัศน์ไกล
om, om någon annan inte pratar. Annars har man inget behov av att prata.
ป่ามากมาย
Men, men
คิดไปทำไปโอ้
om det blir
ร้านนี้นะคะ ทุกคนอยู่ปากทางเข้าบ้านของผู้ใหญ่นะคะใกล้ๆบ้าน ที่นี่ซุปอร่อยมากๆนะคะ เดี๋ยววันหลังพิมจะพาทุกคนมาทำซุป
กัน
ซุปตัวนี้นะคะ ที่พิมกินกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
สาวไทย
ทำเป็นอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่า ถ้าเราอยากกินจริงๆเราถึงจะทำนะคะ อาหารต่างๆ ถ้าเราทำแล้ว เรา รู้สึก
แวะ
วันนี้ผู้ใหญ่จะพาไปซื้อผ้าปูที่นอนนะคะที่อีเกียนะคะ
รับรู้ความเรียบง่ายสไตล์พิม
ผู้ใหญ่บ้านเราเต็มยศค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้แต่งตัวดีมีคุณภาพมากค่ะ เพราะว่าปีหน้าจะลงสมัครกำนันนะคะ
ข้ามโล
อุ้ยดูสินะคะ
มาไกล
อุ้ยจมูกแม่แข็งไปเนี่ยนะ
สาวไทย
ไม่มีเลย
ในสวีเดน
ตามมาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าอีเกียมีของอะไรขายบ้างนะคะ แล้วก็พิมจะได้อะไรบ้างถ้าเครื่องครัวทุกคนดูสิคะนี่ อาทิตย์เงินเดือนออกนะคะ ทุกคนก็จะเห็นรถติดแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะออกไปใช้เงินกันอย่าว่าแต่เมืองไทยแล้วเด้อพี่น้องจ๋าเงินเดือนออกว่าเงินมันร้อนนะคะ เต้นอยู่ในกระเป๋าดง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 คือกบนี่ค่ะก็อยากออกมาข้างนอกนะคะ ทุกคนและเราก็เช่นกันนะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่อยากได้นะคะผ้าปูที่นอนนะคะ Det är dina sängar hur många år du har köpt det?
Den?
Ja.
Ja, den är ny.
พิมพ์ชน
Nej,
กรอ
du kastade den tvåtusenfem. อันนั้นเอ่อเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะที่ ของผู้ใหญ่บ้านนะคะเอ่ออุ้ยประหยัดนะคะพี่น้องแต่ว่าการแต่งตัวนี้ตลอดตลอดนะคะ นี่ดูดูอุ้ย handsome บ่คะ handsome ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ พี่ๆน้องๆก็จะเป็นศูนย์รถต่างๆนะคะ ทั้ง Audi Benz Mercedes-Benz อะไรพวกนี้นะคะเอ่อ อะไรเนี่ยดินนี่อะไรโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่น้องจ๋าปอร์เช่ก็มีอะไรก็มีนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่มีเห็ดไว้เก็บแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆเดี๋ยวพิมจะพาทุกคน on tour สต็อกโฮล์มนะจ๊ะ ผู้ใหญ่นี่นำหน้าตลอดเลยพี่น้อง นี่เข้ามาด้านในนะคะ เฟอร์ลอมปลาดุก อุ๊ย มีหลายอย่างมากมาย เป็นชิ้นที่มากเลยค่ะพี่น้องจ๋า อืม อุ๊ยกรีตุ ชาติมีฮอตกรีตุเลย อุ๊ยทุกคนพี่น้อง เบิ่ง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  ว้าว อุ๊ยทำไมถูกจังเลยพี่น้อง ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ อุ๊ยอันนี้ก็สามสิบเก้าค่ะทุกคนดู ครบเครื่อง มาด้านนี้ อุ๊ย นู่นค่ะผู้ใหญ่แอคชั่นอยู่นู่นนะพี่น้อง อันนี้แผนกเครื่องครัวนะคะ ก็ ไปหากระปุกสวยๆ ไปไว้ใส่พริกน้ำปลาอ่ะ นี่มาตรงนี้ อ่า นี่เป็นแผนกถาดนะคะ เป็นถาดเป็นจานถ้วยอะไรต่างๆอืมฉันจะดู อุ๊ยฉันจะดูโต๊ะอันนั้นเอาไว้ไปแซ่บดีกว่าทุกคนนั่นเห็นไหม ไปทำกินแซ่บ อันนี้มีถาดเยอะแยะเลย อ่า จัง ผู้ใหญ่ไปไหนอ่ะ จะเอานี้ พี่น้องคะนี่ก็เป็นแผนกแก้วน้ำนะคะ เอ้ยแก้วกาแฟกันนะ นี่ค่ะใบละสิบแปดนะคะ นี่ ยี่สิบยี่สิบเก้าแล้วก็มีจานรองแก้ว เก๋อยู่ อันนี้ก็ยี่สิบเก้านะคะทุกคน แก้วกาแฟกาแฟอะไรก็ไม่แพงนะคะ เก๋อยู่ แล้วก็มีชั้นวางขนมวางของอะไรนะคะทุกคน ก็เยอะมากมาย ไม่ได้แพงเลยนะคะทุกคน นี่นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นเป็นแบบไม้นะคะ พิมพ์ว่าจะเอาเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะคะ เอาไว้ไปใส่ผัก เอ้ยผักกินกับหมูกระทะนะคะ เนี่ยก็จานถ้วยต่างๆผู้ใหญ่ไปไหนเอ่ย ฉันอยากจะได้ชามใหม่ โอ้ทุกคน นี่นี่นี่ชามเอาไว้รับประทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย มาค่ะเดี๋ยวเรามาเลือกกันค่ะพี่น้อง
ล่องเรือมองน้ำใส แดดส่องลงไปในพื้นน้ำ มองฟ้าฟ้าก็เป็นสีคราม สาวชลบุรีคนงาม มาเป็นมาดาม ในดินแดนสวีเดน สายลมแดดอ่อนฟ้าใส จับปลาชมทิวทัศน์ไกล เก็บเห็ดในพื้นป่ามากมาย คิดไปทำไป โอ้ยหลายเมนู แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เล่าสู่กันฟัง
ได้แล้วนะคะ นี่สีเขียวๆลายๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยี่ห้อเอ็นทิน ข้างหน้านะพี่น้อง เดินไฟ อ่ะ
พักผ่อน
อ่ะ
ในวันสบาย
เมิร์กบลัว
พบสาวนาริมบึง
เมิร์กบลัว
Den.
น้ำใส
แน่เมิร์กบลัวอ๋อ
Den.
หันไปมองชมวิวในบึงใหญ่
อ๋อ Inte fin เหรอ
ทิวทัศน์ใกล้ไกล
Jag kommer inte på se
ไปกับสาวไทย
En vägg är grön.
ในสวีเดน
Det är grön där.
Ja, grön
สุดจัดชัดเจ
Grön där.
Den här klockan.
น พิมพ์ชนกรออยู่
Det här.
ท่องเที่ยวเรียน
Ja, det passar.
Den är lite mycket grön.
รู้
<laughs>
เรียบง่ายสไตล์พิมพ์
Inte jag den.
Det är grön där.
เห็ดก็มี
Grön där.
มากมาย
Den
Inte den.
sån vi redan har.
เรียบ ง่ายสไตล์พิมพ์
Nej, jag har den. Det här.
Den.
Tror du?
สาวไทย
Jag kommer
ในสวีเดน
เวลาน้อยค่ะพี่ๆน้องๆพิมพ์ลืมว่าวันนี้พิมมีนัดกับหมอฟันนะคะ
สุดจัดชัดเจน พิมพ์ชนกรออยู่
จะใส่รากเทียมนะคะวันนี้
แวะมาชมคอมเมนต์ติดตามดู
นี่ค่ะมาแผนกจ่ายเงินนะคะตรงนี้ จ่ายเงินเองนะคะคาซ่าเอง
รับรู้ความเรียบง่ายสไตล์พิมพ์
สแกนเองนะคะ เราได้ลายนี้มานะคะ
สาวไทย
ผู้ใหญ่เกะกะฉันลูก ลายนี้สวยเข้ากับสีพื้นห้องของเรานะคะ
ชีวิตใน สวีเดน
คนคะคนเยอะมากวันนี้อาทิตย์เงินเดือนออกนะคะ
ข้ามโลกมาไกล
โอ้ย
มาเป็นสาวไทยในสวีเดน
no idea เราซื้อของเหนื่อยนะคะ ทุกคนแวะ จิบกาแฟอีกแล้วผู้ใหญ่บ้านนะคะ
มาเป็นสาวไทย
ร้านตกแต่งสวยงามนะคะทุกคน
ในสวีเดน
สวัสดีครับ
มาดามสวีเดน
ขอบคุณครับ
เอาอีกแหละ
สบายดี Är det, är det så man säger?
สบายดีไหม
สบายดีไหมสบายดีไหมสบายดี
Du vet, jag är gammal nu, jag har svårt att lära mig.
สายลมแดดอ่อนฟ้าใส
ไม่ชอบ
จับปลาชม
Ja?
ไม่ชอบของหวานนะ
ทิวทัศน์ไกล
ที่ก็เอามี
เก็บเห็ดในพื้นป่า
Jaha.
มาก มาย
Inte jag heller, men jag måste, du vet.
คิดไปทำไป
Mina blood pressure piller gör jag, jag, jag blir så här om inte jag äter.
หลายเมนู
กินแล้วก็กินอีกนะพี่น้อง
แลกเปลี่ยนเรียนรู้
แล้วทีนี้ตัวเองนะคะ กินแล้วอ้วนท้องใหญ่ก็มาโทษเรานะคะ
เล่าสู่กันฟัง
กางเกงคับก็โทษเรานะคะพี่น้อง
สาวไทย ในสวีเดน
ดูเจ้าของกิน
สุดจัดชัดเจน
เดี๋ยวพี่กินให้ดู
พิมพ์ชนกรออยู่
บลูเบอร์รี่พายนะคะทุกคนราดด้วยซอสครีมนะคะ
แวะมาชมคอมเมนต์ติดตามดู
หวานๆนะคะพี่น้อง นี่ ของคุณแม่นะคะ
รับรู้ความเรียบง่ายสไตล์พิมพ์
ก็จะเป็นนี่เอสเปรสโซ่นะคะ ของพิมพ์ก็จะเป็นนี่ค่ะคาเฟ่ลาเต้นะคะ
สาวไทย กับชีวิตใน
รูปหัวใจน่ารักน่ารัก
สวีเดน ข้ามโลกมาไกล มาเป็นสาวไทยในสวีเดน
ใกล้มาแล้วเร็วผู้ใหญ่
มาเป็นสาวไทย
หมดแล้ว
ใน สวีเดน มาดามสวีเดน สาวไทย
เดินทางไปคลินิกทำฟันนะคะทุกคน ไปใส่รากฟันเทียมทั้งหมดสามเล่มนะคะวันนี้
กับชีวิตในสวีเดน สุดจัดชัดเจน พิมพ์ชนกรออยู่
ลอดอุโมงค์เลยค่ะน้อง นี่เป็นอุโมงค์ สั้นๆนะคะ ไปฟินนครจ้า ซ้ายไอ้ขวามือนะคะบ้านน้องพิม มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้พิมพ์จะพาทุกคนไปดูคลินิกหมอฟันคนไทยในสวีเดนนะคะ วันนี้พิมพ์มีนัดกับหมอฟันใส่รากเทียมทั้งหมด สาม เล่มนะคะ เออ มาดูกันเลยว่าวันนี้พี่เปิ้ลจะมีโปรโมชั่นอะไร ให้สำหรับคนที่เข้ามาดูช่องชีวิตสาวไทยในสวีเดนนะคะ ว่าพี่เปิ้ลจะให้โปรโมชั่นหรือว่าส่วนลดอะไรกันนะคะเพื่อนๆ ทีแรกนะคะ พิมพ์ได้ทำการบรรยายไว้เรียบร้อยแล้วในคลิปวิดีโอขณะที่ถ่าย แต่ว่าในเพลง มันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะคะ พิมพ์ก็ต้องลบออกแล้วก็มาบันทึกเสียงใหม่นะคะ ที่ KineMaster นะคะ พี่ๆน้องๆจ้านี่ค่ะกำลังจะโผล่ไปสี่แยกเฟียนสฟรอนนะคะ นี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะเป็นบ้านของพิมพ์นะคะ ตรงนี้เป็นสี่แยกที่สวยมากๆนะคะ ทุกคนในช่วงฤดูร้อนจะมีคนเดินเยอะเป็นอย่างเงี้ยเยอะมากกว่านี้อีกค่ะ นี่ค่ะเลี้ยวขวาไปเดินไปประมาณหนึ่งนาทีนะคะ จะถึงบ้านพิมพ์แล้ว นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นคลินิกหมอฟันนะคะ พิมพ์เดินจากบ้านมาคลินิกก็ประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็มีร้านไทยทั้งหมดสองร้าน เพื่อไม่การไม่เสียเวลานะคะ พิมพ์ใช้เพื่อนๆดูวิวทิวทัศน์ของสี่แยกซีฮัสพรอนนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหนบ้านเมืองเขาสวยสะอาดตามากนะคะ พิมพ์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณค่ะ
ล่องเรือมองน้ำใส แดดส่องลงไปในพื้นน้ำมองฟ้าฟ้าก็เป็นสีครามสาวชลบุรีคนงาม มาเป็นมาดาม ในดินแดนสวีเดน สายลมแดดอ่อนฟ้าใส จับปลาชมทิวทัศน์ไกล เก็บเห็ดในพื้นป่ามากมาย คิดไปทำไป โอ้ยหลายเมนู แลกเปลี่ยนเรียน
ใหญ่ไปหาที่จอดรถแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปหาหมอกันเลยค่ะ ค่ะ ระวังขึ้นลิฟต์นะคะแล้วก็ส่องกระจก <laughs> ต้องมีกระจกให้ส่องเราก็ต้องส่องกระจกนะคะทุกคน ทุกคนเราจะมีฟันหน้าแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนทำเสร็จแล้วว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงคลินิกทำฟันแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะ เราจะมีฟันใหม่แล้วนะคะ วันนี้ ฟันข้างหน้านะคะสายแว่น <laughs> ข้างหน้านะคะ แล้วก็มีข้างๆสองเล่มนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็เรามาดูกันนะคะ ว่าจะสวยจะแปลกดูดีขนาดไหนนะคะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ หลังจากรอมาเกือบยี่สิบปีนะคะ
เก็บตังค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก็บตังค์สะสมค่ะ กว่าจะได้ implant ทอดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อเสร็จยังเสร็จแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้พลีชีพเลยนะคะฟันนะ เออ
Okej, ska ta bort här bak.
อ๋อ อ๋อ
Och ah, perfekt. Går det bra vid video? Vad tycker du?
ออกได้เหรอ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกอะไรอะ
หมอมือเบาไหมหมอ
มาก
ดูนะคะ ฟันหน้านะคะ กัดค่ะกัดกัดค่ะกัด นี่นะคะ คนสวย
คนนี้เหรอ
โอเคค่ะ รู้สึกเย็นๆใช่ไหมอืม
อืม
เขาก็ทำความสะอาด สวยยังคะ
สวยแล้วค่ะ
ไหนยิ้มสิคะ ยิ้มเยอะๆค่ะ ยิ้ม โอเค อ้าค่ะ อ้า โอเคค่ะ สวยแล้ว สวยแล้วเนาะ โอเค
ยิ้มเต็มสามสิบสองซี่
โอเคค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้ฟันเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูสิคะเออ สวยเลยทีนี้ยิ้มสวยเลยนะคะนี่โอ้โห พี่เปิ้ลฝากมาบอกนะคะว่าถ้าใคร ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วก็บอกว่ามาจากช่องชีวิตสาวไทยในสวีเดนนะคะพี่เปิ้ลจะตรวจสุขภาพฟันให้ฟรีนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวพิมจะเอาเบอร์โทรศัพท์วางไว้ให้นะคะเพื่อนๆกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ฟันเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามมากเหมือนฟันจริงของเราเลยค่ะ นี่ ค่ะพี่น้องอาทิตย์เงินเดือนออกนะคะ สองฝั่งนี้วันเสาร์จะเป็นทุกๆอาทิตย์ที่เงินเดือนออกนะคะทุกคน โอ้ยตายละค่ะทุกคนมะม่วงนะคะร้าน ของ
ฮัลโหลเอเชียมาร์เก็ต
ที่เขาก็เนี่ยค่ะฮัลโหลเอเชียมาร์เก็ตนะคะทุกคนอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะลังหนึ่งนะคะสามร้อยห้าสิบสี่กิโลครึ่งค่ะทุกคนค่ะนี่ น
นี่นี่
ี่ มะ
หลักโลละร้อยห้าเอ้ยโลละ
นี่ค่ะมะเขือสดๆนะคะโลละห้าสิบนะคะทุกคน อ่าแล้วก็เท่าไหร่มัน
มะกอห้าสิบห้ามะกอห้าสิบห้ามะกอฮอลแลนด์
ทำไมถูกจัง
จ้ะ
มะละกอห้าสิบห้าค่ะ
จ้ะ
อ๋อ เอ้ยฉันทุกคนมะขามป้อมค่ะโลเท่าไหร่ดิ
ทุกอย่าง ตัวนี้โลเก้าเก้าจ้ะ
โลเก้าเก้ามะเขือทุกคนห้าสิบ
จ้ะ
แตงกวาโลละสี่สิบห้าแตงกวาอ่อนๆนะคะ
จ้ะ
โอ้ยมะม่วงดูสิโอ้ยทุกคน
จ้ะ
โอ้โอ้ย แซ่บแซ่บ อ่าอันนี้ค่ะเจ้าของร้านคนสวยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะจ้า
นี่นี่นี่
ยินดีต้อนรับนะคะจ้า
อ่า
จ้าราคาเราพอ ราคาเป็นกันเอง
ใช่
จ้ะแม่ค้าก็อาย
อันนี้โลเท่าไหร่นะ
อ่ามะม่วงนี่โลละ เก้าเก้าจ้ะแต่ถ้าซื้อยกลังฮะ
ได้เห็นไหม โลเก้าเก้าถูกออก
อ่าใช่
ไม่แพงเลย
อ่าไม่แพงจ้ะแล้วนี่น้อยหนานะคะรสชาติรสชาติอ่ะเขาเรียกชิลิชิลิโมย่านะคะอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ อ่ะอ่ะ
ทานเหมือนอ่าของไทยเราเลยจ้ะแล้วโลแค่สี่สิบห้า
อืม เออ
ไม่ต้องกินของไทยให้มันแพง
ใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วพริกนี่พริกสวยๆอ่าพริกสวยๆโลละเก้าเก้าสวยมาก
โลตะ ว้ายตายแล้ว
สวยมาก <laughs> สวยมากนี่ค่ะสวยมากเก้าเก้าค่ะ
อุ้ยทุกคน พริกโลละเก้าสิบเก้า
จ้าสวยมากอือ
ดูอันนี้แล้วก็กระเจี๊ยบโลละหกสิบห้านะคะทุกคนโอ
จ้า ไม่แพง้ค่ะไม่แพงค่ะจ้าโอ้โห
ยมาเลยค่ะร้านนี้เดี๋ยวพิมพ์จะเอาที่อยู่ให้พี่ๆน้องๆนะคะทุกคน นี่นะคะร้านของเขาก็สวยงามมากนะคะนี่ทุกคนผักชีกำละยี่สิบอันนี้ผักช่อยนะคะ
จ้าพี่รัตจ้าพี่
ผักช่อย
จ้า
นี่
จ้า
Kilo titta fyrtiofem kronor för kilo för kilo
ได้ได้เดี๋ยวเก็บใส่ถุงไว้ให้แล้วแล้วก็มะเขือถ้าไม่งั้นหมด
ทุกคนดู เขาตากสวยงาม
เออเดี๋ยวเก็บไว้ให้
โอ้
ดีมากค่ะ
นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นเตาหมูกระทะนะคะไว้ปิ้งย่างหน้าร้อนนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะทุกคนแล้วก็หม้อชาบูพันสองแล้วก็มีเตานะคะทุกคนและไปข้างบนนู่นนะคะก็จะมีเตาต่างๆนะคะเตาปิ้งหมูกระทะเยอะแยะมากมายเลย นะคะแวะมาได้นะคะ